ค่ะ
เมื่อคืนก็พาหมู่เขาเจ้าไปเบิ่งหมอลำ
ก็ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านเด้อค่ะ พ่อโสมื้อนี้ จังว่าดีพ่อเนาะค่ะสุเทียพ่อโสจะไปขายของเนาะ
แม่นคันอย
บ่พ่อจ้าเที่ยเนาะพ่อเนาะ
ากพ้อพ่อโสขาประจำก็คืออยู่ในวัดบ้านโคกพ่อโสประจำอยู่หั้น
บ้านโคกไสพ่อ
บ้านโคกทุ่งยั่งขายไอ้
ขายอะไรพ่อ
อืม
นี่แหละขายพวกน้ำพวกผลไม้
ไปขายของว่าซั่นเถาะ
แม่นขายพวก
มะม่วงมะม่วงไม่มีเหรอวันนี้
มีแต่มันยังไม่ได้ออกไงวันนี้ไปหาหมอ
อืม วันนี้ยังไม่ได้ทำ
มะม่วงน้ำปลาหวานมีไหมครับวันนี้
มี
โอ
เหมือน้เดิม
มีแต่แนวมักโอปอค่ะพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวจัดให้ผมหน่อยเด้อ
ยำมะม่วง
บ่หันคือว่าเกือบได้รางวัลที่หนึ่ง
เกือบได้ยังว่าสองมาอยู่หน้า297มันออก972เนาะ
โอ
เห็นบ่
้
เกือบถูกรางวัลที่หนึ่งเลยบอกพ่อ
โอ้ย เออ
972
ถูกเบิดทุกตัวผิดแต่ว่า2กับ9สับกัน โอ้ขอ 2กับไอ้2กับ7สับกัน
อืม อืม
มันเป็น818แม่นบ่
อืม
972แม่นบ่
อืม
เอาของพ่อ81
ครับ
818 297
อืม
ครับ อืม
ฝันบ่พ่อ
ฝันยังไงพ่อ
ฝันงวดก่อนงวดก่อนฝันว่าจั่งใดบุงวดนี้ฝันว่าเขา อันไปอยู่ไสเขาก็นำตีแหม ตี
อืม
แล้วเลยไป
ตีพ่อโสนี่
แม่น
เอา
บัดนี้ก็ไป ก็เลยไป ก็เลยไปแอบอยู่บ้านเขา
ครับ
อืม
ไอ้บัดแอบอยู่บ้าน บ้านเลขที่เท่าไหร่นะบ้านเลขที่เท่าไหร่ ก็ไม่รู้แต่ ไปแล้วเขาก็บอกว่า มาแอบอยู่ตรงนี้ทำไมฮะ เขาก็เลยบอก
อืม
แล้วเขาก็เลยว่า เขาเลยเอายื่น แบงค์500ให้พ่อโสก็จับเอาแบงค์500นะแต่ไม่รู้หมายทะเบียน ท้ายตัวไหน
เอาอันไปที่อยู่บ้านไผค่ะ
พูนบ้านเพิ่นบ้านพุ่นน่ะอยู่ซอยกลุ่มทางใต้
ครับ
อืม
มีอยู่บ้านนั่น นี่ล่ะบ้านใกล้ๆกันนี่ถัดกันไปสองหลังสามหลัง
อืม รู้จักบ้านเลขที่เขาบ่หั้นนี่
บ่แต่ว่าเพิ่นเคยซื้อเพิ่นเคยถูกคือ352เพิ่นว่าเพิ่นบ้าน352นี่จักแม่นบ้านเลขที่รึจักบ้านอิหยังเพิ่น
อืม
เพิ่นเคยซื้อบัดนี้ฝันเห็นเพิ่นอีกแหม
ครับ
เออคันฝันเห็นเพิ่นนี่สิออกตัวใดล่ะ
ก็บ่รู้เพราะพ่อก็มักอยู่แต่ว่าพ่อมักแบบแต่ว่าพ่อสิลดลงเป็น50
มักตัวใดค่ะ
มัก52นั่นล่ะเพราะว่าคันฝันเกี่ยวกับเจ้าของยามใดก็กับบ้านเจ้าของนี่มันสิออกบ้านเลขที่ แต่บัดนี้52คือออกดู๋แท้บัดนี้ <laughs> พ่อก็เลยลดลงเป็น50
อืมก็บ่แน่มันออกตัวเก่าดีคือหยังนี่
อืม แม่น
หั้นบ่รู้จักบ้านเลขที่เพิ่น
แม่น แต่ฝันแต่แรกๆพู้นแต่ต่องวดพู้นพ่อฝันได้
บัดนี้ อืม
อันพ่อฝันได้อันตัวนี้เดะบัดนี้
ครับ
ฝันจั่งใดต่องวด
732
จื้อความฝันได้บ่นี่
คือความฝันบ่ได้ลุกขึ้นมาได้ว่าเจ้าของว่าคนมาบอก732
ไผละพ่อมาบอกผีเหรอหรือว่าคน
ฝันว่าหมู่มาเล่นนำเต็มบ้านอยู่บัดนี้ก็เลย ฝันว่าหมู่มาเล่นบัดนี้เขาก็เลยโสกัน
เออ
บัดนี้ก็เลยว่า อันพากันซื้อซะแม่นั่นแหละ
ตัวใดกะค่ะ
เลขว่าจั่งซี้
เออ
732
732
แม่น
ค่ะงวดนี้พ่อโสสิมี732แล้วก็ตัวใดก็ค่ะ
แม่น 50ล่างเท่านั้นล่ะ
50ล่าง
แม่นพ่อโสมักตัวนี้มักหลายคือ32
คือผีโสกันบอกเลข
32
บ่แม่นผีฝันว่าคนฝันว่าหมู่ว่าพวกมาเล่นนำเนี่ย
ไม่ใช่ผี เออ
บ่แม่นผี
เขาคุยกันว่าเลขออกตัวนี้
เออโสกันว่าอันซื้อสิซื้อเลขตัวนี้
ครับ
เนี่ย โสกันว่าซื้อเลขตัวนี้ซื้อตัวนี้โลดเด้ออันนั้นเฮ้ยว่าจั่งซี้ล่ะ
เออ
ตัวใด732
732
แม่นหมู่พวกมันมาเยี่ยมมายาม
ครับ
มาเล่น
ในฝันบ่ค่ะ
แต่พู้นล่ะแต่ต่องวด
อืม
ฝันน่ะแต่ว่าแฮ่งมันมีคนมาเขาก็บ่นั่นแต่ว่าพ่อโสไปจับลอตเตอรี่ไว้แล้วเดะ
ครับ ครับ
จับลอตเตอรี่ไว้3223
คือมักแห้ง
เออ เพราะว่าพ่อโสจับลอตเตอรี่ไว้ก็บ่ได้ตั๋วเนาะเพราะว่าพ่อโสจับลอตเตอรี่ไว้
ครับ
หลายใบอยู่เดะ ก็บ่ได้ซื้อตัวอื่นเดะ
มักคักเลยบอ32เนี่ยพ่อ
เนี่ย
โอ้
เนี่ย
ครับ
นะ
อืมอืม คือมักตัวนี้เลย
มักตัวนี้
บัดนี้พ่อ
มันบ่มีก็ต้องเอา632 มันหา
อืม
มาแต่ถ่าย 32เนาะ
บ่ได้ แม่น532 632ยัง
3223
แต่แต่เพื่อนที่มาบอกคือ732
บ่ทันได้แค่ 732 แม่น
มันไม่มี
มันบ่มีหาอยู่แต่ว่าหามันบ่พ้อ <laughs> ก็เลยได้ตัวนี้
อืม มาบอกเป็นตัวเลยเหรอพ่อ
เออโสกันว่าซื้อเลข732
อืม
32อันที่ซื้อขึ้นซื้อลงก็33 732 733 เออ
732 733
เออ นั่นล่ะคันสิซื้อขึ้นซื้อลง
ขึ้นลงบ่พ่อ
นี่ล่ะ
งวดที่แล้ว
มักที่สุดงวดนี้มักเลข3กับเลข2
ครับ
แต่พ่อโสว่า2สิอยู่หลังงวดนี้
ก็เป็น32
แม่น
ฝันแค่นี้
เออ
32 กับ
ใช่ไหมครับพ่อ
งวดที่แล้วพ่อโสว่า8มาล้านเปอร์เซ็นต์
33 ตั้งให้ลูกมาใส่
อ่า
มาคักวะ
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์
แล้วงวดไหนมาล้านเปอร์เซ็นต์ตัวไหนมาล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
งวดนี้คือ3
สาม
3มาล้านเปอร์เซ็นต์
แม่น จั่งใดก็มาล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
วิ่ง3บอกว่า
วิ่งสาม
เออวิ่ง3 รอง2
มาล้านเปอร์เซ็นต์รองสอง วิ่งสามรองสอง
เออ
งวดที่แล้ววิ่งแปด
แปด แปดบอกเลยว่าแปดมาล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
2468ไงงวดนี้งวดที่แล้วน่ะแปดมาล้านเปอร์เซ็นต์พ่อโสบอก
อืม
ใครใครมาก็บอกว่าแปดมาร้อย
มาอีหลีเนาะงวดที่แล้ว
เปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์
งวดนี้มาตัวใดก็พ่อ
มาสาม
จักเปอร์เซ็นต์จ้า
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
โอ
มานี่จังได้สามกับมาล้านเปอร์เซ็นต์
้ สายรูดสายวิ่งวิ่งเอาโลดเนาะ
เพราะว่าไล่ไล่ไล่มาเบิดแล้วมันมีสามนี่เพราะท่านได้มานำหมู่
อืม
ห้าก็มาแล้วหกก็มาแล้วเจ็ดก็มาแล้วแปดก็มาแล้วเก้าก็มาแล้ว
อืม
ครับ
อืม
เหลือสาม สองนี่มาประจำ
งวดนี้สิมาอีกบ่ล่ะสองพ่อ
แต่ว่าสองกับสามนี่สองก็อยู่ เพราะว่าสองอยู่ แต่ว่าแห่งงวดนี้นี่สามพ่อโสมั่นใจว่า สามมาล้านเปอร์เซ็นต์
อืม นี่แม่นบ่พ่อ
ครับ
เช็กเบิ่งดู
แม่น
ถูกว่าพ่อลองเช็คดู
อืม เอาอยู่ งวดนี้จับตัวใดก็ลอตเตอรี่เหมาแผง
งวดนี้
ยกสูงๆแหน่พ่อ
งวดนี้พ่อโสมัก
พ่อยกขึ้นอีกแหน่บ่เห็นเออ
ลอตเตอรี่ จับ จับตัวนี้คือ732
โอ้
พ่อโสมัก คือสาม
อืม
ค่ะ
ร่องตัวร่องคือสอง งวดที่แล้วให้8 ล้านเปอร์เซ็นต์
พ่อยกขึ้นอีกแหน่มันบ่เห็น <laughs> เออ
นะ งวดที่แรกงวดที่แล้วเนี่ยพ่อโสมักแปด
มาอีหลี
แปดก็มาอีหลี
โอ้ งวดนี้มาแน่ๆว่าซั่นเนาะ
แม่น
ใครชอบก็จัด
นี่ครับเป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
ขัดก็ผ่านเนาะ
แม่นเพราะเป็นแนวทาง